เอาละทุกคนคลิปนี้พามาดูเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุ F16 นะครับขนาด 1:4 ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยณขณะนี้นะครับและวันนี้เป็นการ First Flight หรือเป็นการบินครั้งแรกหลังจากประกอบเสร็จเป็นของพี่ทศนะครับของสนามบินเล็กคลอง 11 RC ครับโอ้โหใหญ่ขนาดตัวคนนี่เล็กไปเลยนะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับว่าบรรยากาศการบินครั้งแรกจะเป็นเช่นไร สำหรับเครื่องยนต์ลำนี้นะครับเป็นเครื่องเจ็ต kingtech รุ่น k320 หรือให้แรงขับประมาณ 32 กิโลกรัมนะครับถือว่าใหญ่จริงๆลำขนาดนี้ ราคาไม่ต้องพูดถึงนะครับ เฉียดล้านแน่นอน ส่วนการบินก็ใช้เวลาประมาณ 7-8 นาทีนี่แหละครับอ่ะไปชมกันเลยครับ
ไฟแรกนะครับกำลังทิมอยู่ครับ
โอ้โห บินได้อย่างปลอดภัยและสวยงามมากนะครับสำหรับเครื่องบิน F16 1:4 ลำนี้ใหญ่มากๆ ถ้าใครอยากเห็นลำจริงๆนะครับ ก็แนะนำไปที่สนามบินเล็กคลอง 11 RC Club นะครับ ผมแนะนำไปดูเสาร์อาทิตย์จะดีกว่านะครับ เพราะว่ามีสมาชิกนำเครื่องบินมาบินกันเยอะมากๆ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ หรือวันธรรมดาก็ได้นะครับ แต่เครื่องบินนั้นจะน้อยลงหน่อยอ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเครื่องบินลำนี้ ผมให้คะแนนเต็ม100เลยครับ